สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซ่าจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้จะมา ต้มจืด หมูค่ะ ใส่วุ้นเส้นง่ายๆ สไตล์วาซ่าจ้า วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากค่ะ อยากทานอะไรจืดๆค่ะ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดก่อนนะคะ ก่อนอื่นดิฉันก็จะใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวนะคะ กับกระเทียม พริกไทยขาวนิดหน่อยจ้ะ ใส่คนอรสหมูไป1ก้อนค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า จากนั้นดิฉันก็จะใส่วุ้นเส้นไปเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องแช่นะคะ เส้นก็จะได้เหนียวนุ่มค่ะ ต้มไปเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยเห็ดหอมค่ะ จากนั้นเราก็เคี่ยวเขาต่อไปเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า จากนั้นเราก็จะมาชิมก่อนค่ะ แซ่บเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูไปเลยนะคะ ใส่หมูค่ะ วันนี้ใส่หมูเป็นชิ้น เสร็จแล้วก็ต่อด้วยแตงกวาค่ะ จากนั้นเราก็จะรอเขาเดือดนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะ เสร็จแล้วเป็นยังไงจ้า ค่ะเพื่อนๆ หมูแตงกวาสุกแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวมาดูอีกทีจ้าว่าเป็นยังไงค่ะ ค่ะเพื่อนๆ พอเสร็จแล้วเราตักใส่ชามโรยด้วยผักชีนะคะ แล้วก็กระเทียมเจียวจ้า เป็นไงบ้างคะ มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ